มนุษยธรรม ความโอบอ้อมอารี ไทยเสียพื้นที่ให้กับเขมรเจ้าเล่ห์ ความจริงที่น่าปวดของประเทศไทย ที่แสดงตัวเป็นพี่ใหญ่ใจดี โอบอ้อมอารีมีเมตตา อุ้มชูกัมพูชา ในคราวที่ประสบภัยพิบัติ สงครามเขมรแดง สงครามกลางเมือง ในอดีตที่ผ่านมา โดนทหารเวียดนาม ไล่ตี ต้องอพยพหนีตายมาพึ่งบุญบารมีของประเทศไทย เป็นที่หลบลี้หนีภัยตามเขตชายแดน ไทยต้องเสียสละพื้นที่เพื่อหลักสิทธิมนุษยชน โอบอุ้ม เลี้ยงดู ข้าวปลาอาหาร ตั้งศูนย์อพยพช่องอานม้า บ้านลุมพุกสุรินทร์ เขาอีด่าง บ้านหนองจานสระแก้ว แต่เมื่อเหตุการณ์สงครามผ่านพ้นไปผู้ลี้ภัยเหล่านี้กลับตีหน้ามึนหน้าด้านไม่ยอมกลับบ้าน ทั้งที่แผ่นดินบ้านเกิดประเทศของตนเองก็มี แต่อาศัยความเมตตาปราณี ความโอบอ้อมอารีของคนไทย ปักหลักปักฐาน ออกลูกออกหลาน ปลูกบ้านอยู่ในแผ่นดินไทย ยึดครองอย่างยาวนานเป็นสิบสิบปี ขณะนี้เวลานี้ก็ยังเถียงแบบหน้าดำหน้าแดง หน้าด้านว่าเป็นแผ่นดินของตน ความจริงปรากฏที่สระแก้ว ขณะที่ไทยล้อมรั้วลวดหนามทางฝั่งกัมพูชาได้มาเรียกร้องกล่าวหาไทยล้อมรั้วทำให้คนกัมพูชาไม่สามารถเข้าบ้านตนเองได้ และได้กล่าวอ้างว่าเป็นแผ่นดินกัมพูชาได้พาคณะทูตมาดูสถานที่จริง สถานที่เกิดเหตุแต่อนิจจาความเป็นจริงไม่ช่วยคนเนรคุณ ปรากฏคณะทูตและสื่อมวลชนต่างประเทศได้เห็นหลักหมุดเขตแสดงประเทศสยามและกัมพูชาต่อหน้าต่อตาท่านทูตและสื่อมวลชนต่างประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ทางการไทยล้อมรั้วไม่ถึงหลักหมุดห่างไปเกือบหนึ่งร้อยเมตร ดูเอาหน้าท่านที่บ้าคลั่งลัทธิสิทธิมนุษยชน ความใจดีมาเจอคนหน้าด้านหน้าทนทำให้ไทยต้องเสียดินแดน คนไทยเจ้าของที่ดิน เจ้าของพื้นที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ในพื้นที่ครอบครองของตนได้ เหตุการณ์สงครามในกัมพูชาจบสิ้นแล้ว คนเหล่านี้ต้องกลับบ้าน จะต้องผลักดันให้เขากลับบ้าน เพื่อเราชาวไทยจะได้ใช้แผ่นดินตามอำนาจอธิปไตยของราชอาณาจักรไทย เรื่องนี้พลตรีณัฐศรีอินทร์ รองแม่ทัพภาคที่สอง ได้อธิบายความเป็นจริงศูนย์อพยพแผ่นดินที่ช่องอานม้าเอาไว้ว่า รองแม่ทัพณัฐเปิดความจริง ช่องอานม้า ไล่ไทม์ไลน์ชี้ความไม่เด็ดขาดของไทยทำเขมรยึดพื้นที่ถาวร วันนี้พลตรีณัฐศรีอินทร์ รองแม่ทัพภาคที่สองได้โพสต์ข้อความที่น่าสนใจมาก ชื่อว่าช่องอานม้า ความจริงมีหนึ่งเดียว เพื่อเปิดเผยเรื่องราวสุดอึดอัดที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี ท่านเล่าว่าในช่วงสงครามกลางเมืองของกัมพูชา ชาวกัมพูชาได้หนีภัยเข้ามาในไทย และเราได้จัดตั้งศูนย์อพยพให้ตามหลักมนุษยธรรม แต่หลังสงบแล้ว กลับมีบางส่วนปักหลักตั้งถิ่นฐานอยู่ ไม่ยอมกลับด้วยความไม่เด็ดขาดของเราทำให้ไม่สามารถผลักดันกลุ่มคนเหล่านี้ออกไปได้หมด และกลายเป็นปัญหาจนถึงทุกวันนี้ ปี สองห้าสี่สอง มีการเปิดช่องอานม้า เป็นจุดผ่อนปรนเพื่อการค้า แต่คนกัมพูชาได้เข้ามาจับจองพื้นที่ ขยายชุมชนจากประมาณ สามสิบ หลัง เป็นกว่า หนึ่งร้อย หลังในปัจจุบันที่พีคกว่านั้นคือ ปี สองห้าห้าสี่ ขณะที่เราติดพันการรบที่เขาพระวิหาร กัมพูชาแอบมาสร้างอนุสาวรีย์ตาอม จากชั่วคราวเป็นถาวร แม้ฝ่ายทหารจะประท้วงไปถึง หกสิบห้า ครั้ง แต่กัมพูชาก็เพิกเฉย จนสร้างเสร็จปี สองห้าห้าสอง รัฐบาลสองฝ่ายเห็นชอบให้ยกระดับเป็นจุดผ่านแดนถาวร มีนักลงทุนมาสร้างคาสิโนรอ แต่หน่วยงานความมั่นคงไม่เห็นด้วย และเสนอให้ย้ายชุมชนกัมพูชาออกไปก่อน แต่กัมพูชาไม่ยอม และที่น่าเจ็บใจคือ จังหวัดอุบลราชธานีเองก็คัดค้านการปิดจุดผ่อนปรน เพราะกลัวกระทบการค้าการท่องเที่ยวชายแดน รองแม่ทัพพลตรีณัฐศรีอินทร์ได้ตั้งคำถามว่าการที่เราอ้างมนุษยธรรมและการค้า จนทำให้เราเพิกเฉยต่อประเด็นความมั่นคงแล้ว ส่งผลให้เกิดปัญหาใหญ่ในระยะยาวเนี่ยจะเป็นบทเรียนให้ทุกฝ่ายต้องตระหนักและแก้ไขท่าทีทั้งในปัจจุบัน และอนาคตหรือไม่การเห็นแก่สิทธิมนุษยชน ความใจดี ความอ้อมอ้อมอารี การทำธุรกิจ การค้าขาย จนกระทั่งทำให้เสียดินแดน มันจะคุ้มค่าหรือไม่ หรือจะก้มหน้าก้มตาหาประโยชน์อย่างเดียว ไม่สนใจแผ่นดินและอำนาจอธิปไตย ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ